แม่ขอเบอร์หน่อยนี่มันจะต้องนั่นนี่นู่นมันจะสิ้นปีแล้วจะได้โทรไปหาแม่บ่อยๆ
พ่อแม่หนูสิได้กู้น้ำบวชบ่จ้ะ
แม่นแม่เอาให้ศรีสะเกษสร้างบ้านบ่แล้ว
เบาไปอีกล่ะบอกกูอุ้งอิงสิไปกู้ภัยบอกกูนายกสิไปกู้ภัย
ว้าย
เอา จบรายการซ้ำนี้พี่น้องท้องถิ่นดินสยาม สิกลับจากเพื่อค่อยแล้วพี่น้องสิกลับขอนแก่นแล้วที่ฮอดบ้านฮอดซองแล้ว วันนี้ถ่ายรายการตั้งแต่โอ้ยมาตั้งแต่7 โมงเธอตอนนี้ดูซิมันกี่โมงมัน จะ2 ทุ่มแล้วนี่ เอ้ยจะ2 ทุ่มแล้ว อัดรายการเมื่อมือพี่น้อง800เทป ฟิวดารา ฟิวดารา800เทปน้องคือที่อยู่ข้างหลังเสือฟ้าฟ้า เดี๋ยวเปลี่ยนสภานาแพร่เดินทางกลับ สำนักงานโตเกียวมิวสิกบันเทิงศิลป์มัฒนาอีจีศิลป์ ตอนนี้หลาลอยไปทั้งตัวตน
แม่แม่แม่
คุณแม่สวัสดีฮะ กินอย่างจับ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 
กินข้าวปุ้น
ป้าด หนูให้แม่กินข้าวปุ้นเหรอลูก เราเป็นหมอลำดาราต้องกินพิซซ่า
โอ้ยหนูกินน้ำมัน
เมียเปลี่ยน <laughs>
กินบ่เป็น
อุ้งอิงเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนอนนี่จี
แม่นจ้ะ
คุณแม่สบายดีเนาะ เปิดวงไม่ได้เจอแม่เลย
สบาย
เปิดวงคือเบอร์เจอคุณแม่
เอาแม่อยู่ในเต็นท์
บอก
จ้าแม่เฮ็ดมาอะไรอยู่ในเต็นท์
ป้ามาอะไรปังมากปีนี้ได้เท่าไหร่คะ
ลา เป็นลาน
มาอะไรเป็นล้านเลยเหรอ เอาอันสิขอเบอร์โทรส่วนตัวในประธานจากกูงั้นมี
รีบโทรหาแม่เลย
เอาอยู่กับแม่เหรอแม่ขอเบอร์หน่อยนี่มันจะต้องนั่นนี่นู่นมันจะสิ้นปีแล้วจะได้โทรไปหาแม่บ่อยๆ
พ่อแม่หนูสิได้กู้น้ำบวชบ่จ้ะ
แม่นแม่เอาให้ศรีสะเกษสร้างบ้านบ่แล้ว
เบาไปอีกล่ะบอกกูอุ้งอิงสิไปกู้ภัยบอกกูนายกสิไปกู้ภัย
ว้าย
เอาตำรวจจับบ่นี่
วาย
พี่น้องเปลี่ยนสู้กันด้วย
อันที่มอนโทรหาว่าจะบอก
โอ้โห จะเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
ให้เอาชุดอีหยังมา